วันนี้เราจะมารีโนเวทบ้านของ inzoi หลังนี้ และตกแต่งให้เป็นธีมฮาโลวีนค่ะ
Mintsher Channel.
เดี๋ยวเราขอลบรั้วลบอะไรทิ้งไปก่อนเลยเนอะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยที่อยากจะลบคือหลังคาค่ะ แล้วก็บันได ตรงนี้เดี๋ยวเรายืดตรงนี้ออกก่อนนะคะ เออจริงๆอ่ะอยากจะให้เป็นทางอุ๊ยเดี๋ยวนะ ทุบอย่างนี้ตรงนี้คือสวยไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอันนี้มาเป็นแบบ ทางขึ้นบันไดได้ไหมอ่ะ บันได อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องเติมบริเวณตรงนี้ เราจะต่อออกมาแบบนี้ไปเลยนะคะ จริงๆตรงนี้เราก็ทำหดเข้าไปนิดนึง เราจะได้ทำเป็น feel แบบหน้าตรงหน้าต่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ตรงนี้เราลบทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็ปิดเป็นกำแพงสูงแบบนี้ไปเลย เออ อืม อันนี้คือสวยเลย แล้วก็มีอันนี้ที่แบบ เฮ้ย อันนี้ค่อนข้างที่จะ private นิดนึง เราเอาอันนี้ดีกว่า อ่า ประมาณนี้นะคะ หน้าต่างอ๋อ ความอะไรแบบนี้มันก็ดูแบบ ดูดีอยู่นะ เราใช้ในสิ่งที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ดูเหมือนแบบเป็นบ้านเก่านิดนึงอะ ได้อยู่นะ แล้วตรงนี้ก็เป็น feel แบบโค้งๆ ส่วนประตูอะไม่ไม่ค่อยเข้ากัน เฮ้ย ได้อยู่ นี่ไง ประตูนี้พอได้อยู่นะคะ พอเข้ากันอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราเติมด้านหน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นแบบระเบียงละกัน เฮ้ย น่ารักอยู่ ทุกคนเฮ้ย อันนี้น่ารักอะ พอติดแล้วน่ารักเลยอะ แล้วก็อยากจะทาสีบ้านให้มันเป็นความแบบ สีส้มทุกคน ส้มแบบส้มเลย ส้มฮาโลวีนเลยอะ ประมาณอย่างนี้ โอเค ทีเนี้ยหน้าต่างอะ พวกขอบอะไรอย่างงี้นะคะ เราเปลี่ยนให้เป็นแบบสีดำไปเลย ทั้งหมด ส่วนประตูบ้านอันนี้ก็เป็นสีขาวดีอยู่แล้วใช่ปะ อันนี้เรา เปลี่ยนเป็นสีดำด้วยเลย ประมาณนี้ เออ มันก็จะดูแบบดุดันขึ้นมานิดนึงละ เฮ้ย บ้านสีส้มดำจริงๆมันก็สวยเหมือนกันนะ แต่มันอยากเอาไอ้ขอบหลังคาอันนี้ออกมาอีกมากเลยอะ ตรงแปลงปลูกผักนะคะ เราขยับ ให้มันเป็นเหมือนเป็นช่องทางเดินอย่างนี้ดีกว่า เออ เอาหุ่นไล่กาวางไว้ตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บเราจะตกแต่งด้วยแบบเทียน แล้วเดี๋ยวเราไปขโมยไอ้นี่ดีกว่าทุกคน ขโมย <laughs> เดี๋ยวเราไปขโมยฟักทองของเลยา ตอนกลางคืนมันก็จะอย่างงี้ เออ อุ้ย ตรงนี้ดูดี ด้านนอกตรงนี้เราใส่ต้นไม้สักนิดนึงดีกว่า นี่ ไหนเอาไอ้นี่ขึ้นสิ เออ ไม่ทะลุบ้าน โอเค แล้วก็ตรงนี้เราวางเป็นแบบเก้าอี้ เอาไว้ให้เลยานั่ง เก้าอี้แบบนี้ เก้าอี้แบบเป็นเหมือนเป็นกล่อง เอาไว้ให้เลยานั่งพัก เวลาแบบว่าทำฟาร์มแล้วเหนื่อย นี่ทุกคน ฮาโลวีน ฮาโลใจ แล้วเราก็อย่าลืมที่จะ วางไอ้นี่ไว้ หน้าบ้านไม่ได้ไม่ได้ <laughs> วางไว้หน้าบ้านไม่ได้แต่ว่าเราวางไอ้หุ่นไล่กาอันนี้ได้นะ วางไว้หน้าบ้านเลยค่ะสองตัวได้ปะฝั่งนี้ได้เอ้ยได้อยู่ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแล้วก็วางเทียนไว้ความเทียนอันเนี้ยสวยมากทุกคน ตอนกลางคืนนะแบบ แสงสวยอยู่ดูดีเอ้าแล้วทำไมอันนี้เป็นแสงสีขาววะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบติดส้มๆไปเลยเอออย่างนี้ อุ้ยบ้านเราดูขลังอยู่นะเนี่ยทุกคนสีดำกับสีส้มตรงเนี้ยมินชอบมากเลยอะเกิดมาไม่เคยคิดจะแบบสร้างบ้านในแต่ละเกมให้มีความข้างนอกเป็นสีส้มเลยทุกคนตรงนี้เราใส่เป็นแบบ พื้นหินนะคะ แบบนี้เราปูไว้ก่อนปูให้มันเป็นแบบ งงๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาอันเล็กอะ มาแบบ ประติดประต่อกันให้มัน มีความแบบ งงๆมีความเป็นหิน ใดๆ เลยนี่ พื้นหินแบบนี้ก็ดูดีอยู่นะด้านหน้าบ้านฝั่งนี้จริงๆเราติดเป็นเจ้าอันนี้ไว้สักสองอันนะคะแล้วก็ต้อนรับฮาโลวีนเลยโดยการปูพรมไว้ตรงหน้าบ้านแบบนี้เลยวิผนังในห้องเป็นอิฐๆแบบนี้ดูดีอะแต่ว่าเราใช้เป็นแบบสีเทาๆอ๋อใช้เป็นหน้าต่างบานนี้นะคะวิฝั่งนี้แดดเข้าพอดีเลยอ๋อวิ นี่ไงฝั่งนี้แดดก็เข้าเห็นปะ โอเคเราติดหน้าต่างไว้ ฝั่งนี้แล้วกันเนอะตู้นี้ลบทิ้งไปเลยค่ะใช้เป็นไฟที่เป็นแบบพัดลมเนอะอันไหนเก่าๆอันนี้ดูเก่าอยู่นะเตียงอันนี้ก็ได้อยู่นะ มันก็ดูดูเป็นไม้เก่าๆใช่ปะ texture แล้วสีอันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะคะโต๊ะข้างเตียงอันนี้ก็ดูเก่าดูขลัง นี่แล้วก็ใช้เป็นไอ้นี่เทียน เทียนอันนี้ตั้งบนโต๊ะไม่ได้หรอ เฮ้ยแต่น้องผีอันนี้ตั้งได้นะเราตั้งน้องผีไว้ข้างหน้า โอเค ต้องมีไอ้นี่นะคะพรมฮาโลวีน ขยายไซส์นางก่อนไหมนี่ขยายไซส์พรมอันนี้คือใหญ่สุดแล้วหรอ โอเคใหญ่สุดแล้วเราตั้งพรมไว้ฝั่งนี้ แต่พื้นอ่ะพื้นมันขัดใจอ่ะยังไงก็คงน่าจะต้องกลับไปใช้แบบพื้นไม้ เฮ้ยอันนี้ดูเก่าอันนี้ดูเก่าใช้เป็นพื้นแบบ ไม้เข้มๆไม้เข้มๆให้มันดูแบบดูขรึงดูขลังสักหน่อยฝั่งนี้เราวางเป็นแบบตู้เสื้อผ้าดีกว่าอันนี้เป็นพวกแบบลิ้นชักใช่ไหมได้จัดไปตู้เสื้อผ้าเอาอันนี้เลยอันเดิมประตูอันนี้เราลบทิ้งเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าจากทางนี้ละกันตอนแรกอะบ้านมันไม่ได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนไงเราจะได้แบบเออเป็นสัดเป็นส่วนสักนิดหนึ่งโอเคตรงครัวตรงนี้นะคะเราทุบทิ้งไปเลยแล้วก็ จริงๆแล้วตรงเนี้ย เราขยายห้องน้ำมาดีกว่า ขยายใช่ไหมแล้วก็ อันนี้ เราย้ายเข้ามาไว้ในนี้ซึ่งห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเรา ขยายอีกนิดนึง ลบกำแพงฝั่งนี้นะคะ กับกำแพงฝั่งนี้ ลบผิดอันเมื่อกี้เออประมาณนี้ ส้วมอะไรอย่างนี้แล้วเอาออกไปก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหเก้าอี้อันนี้ ดูเก่ามากเดี๋ยวนะแล้วโต๊ะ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 อันใดโต๊ะนี้ดูขลังอยู่ นี่ โอเค อันนี้แหละแล้วพื้นน่ะจริงๆชอบอันนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนพื้นนั่งมีความเป็นแบบ บ้านเก่าๆอะไรอย่างนี้เนอะสีให้มันแบบ สว่างกว่านี้นิดนึงโอเค เคาน์เตอร์เราเปลี่ยนไปใช้เป็นอันนี้นะคะทุกคนแล้วก็ใช้เป็นความที่แบบเทาๆนิดนึง ลายเราจะใช้ให้เป็นลายที่แบบไม้เคลอะๆ ประมาณอย่างนี้นี่แล้วก็ top ด้านบนเนาะ top ด้านบนเป็นสีไม้อันนี้ก็สวยนะนี่ประมาณนี้ซึ่งตู้เย็น ตู้เย็นจริงๆสีนี้สวยมากทุกคนแต่ว่า เราน่าจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเออความติดส้มฮาโลวีนต้องมาแล้วก็เตานะคะจริงๆแอบอยากได้พวกเตาฝังแต่ไม่เป็นไรเอาอันนี้ย้ายออกมา แล้วก็เอาเตาเข้าไป ซึ่งเราจะเพิ่มหน้าต่างด้วยนะคะฝั่งนี้ ประมาณนี้เลยทุกคนโอ้โหบ้านดูโปร่งโล่งขึ้นมาทันทีเลยว่ะชอบเลยแบบเนี้ยอ่างล้างจานเข้ามุมตรงนั้นได้ปะมุมตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรดีอะ เอาไว้ติดหน้าต่างอีกสักบ้านหนึ่ง แล้วก็ เอาอ่างล้างมือมาล้างตรงนี้ไหมล้างจาน แล้วก็มีแบบถังขยะด้วย นี่ใช้อ่างล้างจานของcahayaไปเลยอย่างนี้ อุ้ยทำแบบนี้ก็สวยดีนะเฮ้ยเป็นสีขาวๆเก่าๆอย่างนี้ก็สวยหรือว่า จะแบบ ดำ ดำแบบนี้เอาความกลอสลงนิดนึงเฮ้ยอุ้ยเป็นความดำด้านอย่างนี้เทาๆทุกคน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยชอบจริงแบบเนี้ยเราย้ายโต๊ะอันนี้กินข้าวด้านนอกบ้านแล้วกันได้ไหมมันก็มีหลังคาช่วยอยู่นะ เออได้อยู่ได้อยู่กินข้าวนอกบ้านแล้วก็ตรงเนี้ยเราทำเป็นแบบโซนดูทีวีไปเลยดูทีวีกับกินข้าวอยู่ในห้องเดียวกันจ้ะนี่ ดูทีวีตรงนี้ โซฟามันน่าจะต้องใช้เป็นแบบตัวเล็กๆอะทุกคนแต่มันก็ไม่ค่อยจะมีมันจะมีเป็นแบบ feel modern ไม่ค่อยเก่าเฮ้ยอันนี้เก่าอยู่ อันนี้เก่าอยู่ อย่างนี้ วางไว้ตรงนี้เลยห้องนี้เราใช้เป็นโคมไฟแบบนี้แล้วกันเนอะ ประมาณนี้แล้วก็ ในห้องนอนเนาะ จริงๆก็แขวนไว้ได้อีกนะเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้เราติดไว้ตรงบริเวณในนี้แล้วกันกรอบรูปนะคะกรอบรูปอันนี้รูปเก่าอยู่ทุกคน เราใช้เป็นกรอบรูปอันนี้ สีจริงๆก็ใช้เป็นสีทองได้อยู่นะ ติดไว้ตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห ได้อยู่เลย แล้วก็เราเอาตู้นี้นะคะ มาบิวไว้ตรงนี้ เป็นตู้แบบเก็บของ บิวไปให้มันติดด้านบนไปเลยอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยดีกว่าทุกคน เราใช้เป็นสีเดียวกันกับ ตรงนี้ เฮ้ย แต่ว่ามินว่าดำไปเลยสวยนะ เนี่ย นี่ โอเค ห้องนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เหลือแค่พวกแบบ ของวางตกแต่งจุบจิบอะไรอย่างนี้ ระวางเป็นไมโครเวฟไว้ดีกว่าตรงนี้ อันนี้ดูแบบดูวินเทจ ใช้เป็นสีเดียวกับตู้เย็นไปเลยนะคะ เข้าเซตกันไป แต่ว่าเราเอาไปไว้ ฝั่งนี้ดีกว่า หรือว่าเราจะ เพิ่มเคาน์เตอร์อีกนิดนึงดีทุกคน เพิ่มตรงนี้ แล้วก็เอาไมโครเวฟมาไว้ฝั่งนี้ เออ แล้วก็จะมีพวกแบบเครื่องปรุงเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เราก็วางตกแต่งไปเลยอย่างนี้ วางแจกันดอกไม้นะคะ เพิ่มความสดชื่นสักนิดนึง เอาไว้บนโต๊ะอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราขอขยายไซส์นางนิดนึงนะคะทุกคน ให้มันแบบใหญ่ขึ้นมา โอเค ประมาณอย่างนี้ แล้วก็สีเปลี่ยนได้ปะ สีเนี่ยเรา เอาเป็นความแบบส้มไปเลย โอเค ในห้องน้ำนะคะ มินก็จัดไว้ประมาณนี้ ส่วนในห้องนอนก็โล่งๆแบบนี้เลยแล้วกันเนอะ อุ๊ย ตะกร้า ตะกร้าเข้าไปฝังอยู่ในไอ้นี่ อยู่ในตู้ ตู้อันนี้เราใช้เป็นแบบตู้ครัวนะคะทุกคน เราอาจจะไม่ได้แบบวางของอะไรเยอะแยะมากนะคะทุกคน เพราะว่าของในเกมมันยังแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ หัวเตียงเราก็ติดเป็นกรอบรูปแบบนี้ดีไหมทุกคน แต่มินว่าเตียงอันนี้ลบก่อน เฮ้ย เตียงอันนี้ดูเก่าดูขลัง เฮ้ย โอ้โห ไม่เห็นน่ะ ใช้เป็นสีไม้เข้มๆอย่างนี้เลยโอ้ยทุกคน เข้ากับไอ้นี่อยู่นะ กรอบรูปอะ แต่กรอบรูปเรา น่าจะต้องเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปนางสักหน่อยนะ แมวดำเหรอ เอาแมวดำดีกว่า โอเค ห้องนอนก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องม่าน ม่านมินอาจจะไม่ได้ติดเพราะว่า อยากได้ม่านแบบอื่นมากกว่า เราก็ปล่อยเป็นโล่งๆแบบนี้ไปแล้วกันเนอะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็วางไว้เป็นแบบโซนนั่งเล่น แบบแขกมามารออะไรเงี้ย ก็นั่งตรงนี้ได้เลยจ้ะ เราอยากได้ผนังที่มีความเคลอะๆแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้ก็พื้น พื้นด้านหน้าเหรอ พื้นด้านหน้า จริงๆเฮ้ย อันนี้สวยเลย ขยายให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงได้ปะ แพทเทิร์น เออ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  ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตอนกลางคืนคือดูแบบเล่นสีเล่นแสงดีมากเวอร์ ด้านบนตรงนี้เราแอบติดโคมไฟอันนี้ไว้นิดนึงแล้วกันนะคะทุกคน มันจะได้แบบสว่างสว่าง แล้วก็เออ ตรงนี้ด้วยได้ปะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ดีกว่า ฟักทอง ฟักทองจากชีเรยานะคะ เอาเอ้ย มีอันนี้อยู่นี่หว่า เรยา เอามาวางไว้กับพื้นให้หน่อย โอเค แล้วก็มีพวกฟักทองอันอื่นๆอีกนะคะ ให้นางเอามาวางไว้บนพื้นให้หมดเลย โอเค ทีนี้ให้ชีไปค่ะฟักทองเพิ่มอีกดีกว่าทุกคน เรามีฟักทองแบบเยอะมาก ไปเลย ในระหว่างที่คาฟักทองอยู่นั้น มีเด็กกำลังจะมาเอาขนมแต่เดี๋ยวนะ ฉันไม่มีขนมอยู่ในกระเป๋าเลยเหรอ สั่งก่อนสั่งก่อน สั่งมาสักสองอัน เลยาเลยา เปิดของก่อนเร็ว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  เราเผื่อว่าเราจะได้แบบของตกแต่งอะไรอย่างนี้เพิ่มนะคะ แล้วชีไปฝังอยู่ในกระแพง <laughs> คนนี้คนใหม่นี่นี่ยังเด็กอยู่เลยเหรอ ให้แคนดี้ไปแล้ว โอ้โห ได้เป็นไอ้นี่มาใหม่อะทุกคน ได้เป็นหุ่นไลกาตัวที่สาม ลองเล่นในบ้านดูแล้วแบบ มูดดีอยู่นะทุกคน ดำส้มอะดูดีดูดีอยู่เลยอะ มองเห็นด้านนอกแบบเนี้ยสวยมาก ชอบมาก ความไฟความเทียนอะก็คือมีความส้มทุกคน โอ้โหดูดีดูมุมนี้ดิ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้มินก็ให้เรยานะคะคาฟักทองออกมาสามอัน เราจะเอามาตกแต่งบริเวณแถวๆนี้นี่แหละ แต่ว่าอยากขยายไซส์นิดนึงแต่ว่า ขยายไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเอาฟักทองมาตั้งไว้หน้าบ้านดีกว่า อย่างนี้ แล้วก็ไปเอาพวกของตกแต่งฮาโลวีนอันนี้เราได้มาใหม่นี่นะนี่ ตั้งไว้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้มาใหม่ด้วยเหรอ อุ๊ย เทียน เฮ้ย อันนี้น่ารักว่ะ ตั้งไว้ข้างๆกันได้ไหมไหนขอดูตอนกลางคืนสิ สว่างว่ะ อ๋อ เทียนอันนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะทุกคนมินว่าเหมาะแก่การแบบว่า เอาไปไว้ เอาไปไว้ในบ้านมากกว่า นี่เราก็จะตั้งไว้อันนี้สองอันไว้หน้าบ้าน เฮ้ย ดูดีเลยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ตั้งเจ้าหัวใจไว้ตัวหนึ่ง ทุกๆการมีหุ่นไล่กาเราจะต้อง มีเทียน นี่ วางไว้ทุกจุด แต่ตรงนี้ก็สวยดีนะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ นี่ตรงนี้เราก็ปูเป็นแบบทางไว้อย่างนี้นะคะ เท่ดี ฝั่งนี้ด้วยแล้วกัน ฝั่งนี้เราปูแค่แบบ ตรงที่เราใช้ทำงานคราฟ แบบนี้ เออ เราก็เอาต้นไม้มาวางอีกสักหน่อยดีกว่า เหมาะกับต้นกล้วยปะเมืองเนี้ย วางต้น <laughs> วางต้นกล้วยแล้วไทยมาก มันจะมีเป็นโคมไฟอันนี้ของจายานะคะ จริงๆก็สวยดีนะ เฮ้ย อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เราตั้งเป็นอันนี้ไว้ดีกว่า นี่ตอนกลางคืนนั้นก็จะให้แสงแบบสีส้มอย่างนี้เลยทุกคนสวยมาก นี่ เฮ้ย ดูดีอยู่ทำเป็นเล่นไป แล้วก็หน้าบ้านจริงๆเราติดไฟอย่างนี้ไว้ได้ปะ นี่อย่างงี้เลย เอาไว้หน้าบ้านนิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนกับการรีโนเวทบ้านฮาโลวีน ซึ่งก็เป็นบ้านแบบหลังเล็กๆ พอที่จะใช้ชีวิตได้อยู่สองคนนะจริงๆอะ่ะ มีการทำฟาร์มได้นะคะ แล้วก็ ขุดหงขุดหินมา craft ตรงนี้ได้เลย สวยอยู่นะ ชอบอยู่นะ ความแบบ ไฟส้มที่ถูกต้องอะ่ะ แล้วก็บวกกับความส้มดำอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ดูแบบ เฮ้ยบ้านเราเหมือนจะเก่าแต่ก็ดู modern อยู่ มุมเนี้ยคือมินชอบมากแบบว่าออกมานั่งกินข้าวตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็สามารถเห็นด้านในบ้านได้ด้วย เราก็เห็นไอ้เจ้าหุ่นไล่กาข้างนอกให้ feel ฮาโลวีนมากดูดิ ซึ่งสีมันก็แบบไปด้วยกันได้หมดเลยนะ สีดำสีส้มอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็ใช้เป็นแบบความสีแบบอมเทาๆดำๆตัดกับความไม้สีอ่อนไม้สีส้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็สวยดี นี่มุมดูทีวีแล้วก็ปล่อยเบลอไว้แบบนี้ค่ะทุกคน แต่กรอบรูปวันนี้ก็ทำให้ดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง ตอนกลางวันก็ดูแบบเหมือนจะ cozy หน่อย แต่พอตอนกลางคืนปุ๊บก็คือดูดุขึ้นมาเลยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมกันมาจนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I was a good girl, follow the rules, girl. Tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.